ที่เห็นเป็นแสงไฟนั่นคือโรงงานทำน้ำแข็ง เปิดเครื่องตั้งแต่หนึ่งทุ่ม วันนี้เปิดเครื่องหนึ่งทุ่ม แต่เพิ่งจะมาอัดวิดีโอตอนทุ่มสามสิบหกนาที เพราะว่าเพิ่งล้างจานเสร็จ พอเขาเปิดเครื่องนี่ต้องรีบวิ่งเข้าบ้าน ไปหลบอยู่ในบ้าน เพราะคลื่นเสียงมันแรงมาก มันอันตรายต่อระบบแก้วหู ระบบประสาทเซลล์ในตัวนี่ เพี้ยนไปหมดแหละ เนี่ยอัดคลิปนานก็ไม่ได้ ต้องรีบเข้าบ้าน คลื่นความถี่ มันสูงมาก มันเป็นอันตราย มันแรงพอๆกับสัญญาณโทรศัพท์อะ หนักกว่าสัญญาณโทรศัพท์อีกตอนเนี้ย นี่คือเสียงโทรไอเสียงโรงทำน้ำแข็งนะเนี่ย โรงงานทำน้ำแข็ง เนี่ย เปิดเครื่องแต่หนึ่งทุ่มวันเนี้ย เสาร์อาทิตย์นี่มันจะเปิดเครื่องแต่หนึ่งทุ่ม กว่าจะปิดนู่นแหละ พรุ่งนี้สายๆนู่น นอนฟังเสียงเครื่องมันหอน เครื่องมือสองมันหอนทั้งคืนน่ะ นอนไม่ได้เราไม่หลับแต่ละคืนเนี่ย หนวกหูมาก